แอน สิเรียมเผยภาพงานบุญใหญ่ประจำปีทอดกฐินที่วัดสิเรียมพุทธาราม จังหวัด ศรีสะเกษ เรียกได้ว่าสวยแล้วยังใจบุญอีกต่างหากสำหรับนักแสดงมากฝีมือย่างแอน สิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์เป็นนักแสดงนางแบบพิธีกรผู้จัดละครแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้ความสวยลดลงเลยจริงๆล่าสุดทำเอาแฟนร่วมอนุโมทนาบุญกันเพียบกับงานบุญใหญ่ประจำปีร่วมอนุโมทนาแอน สิเรียมทำบุญทอดกฐินวัดสิเรียมพุทธาราม จังหวัด ศรีสะเกษขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาโดยแอน สิเรียมได้โพสต์ข้อความระบุว่าทำบุญทอดกฐินพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีณวัดสิเรียมพุทธารามประจำปี 2565 จังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาในครั้งนี้ทุกช่องทางไม่ว่าจะร่วมบุญใส่ซองโอนผ่านช่องทางออนไลน์โรงทานและที่ได้เดินทางมาร่วมงานทอดถวายกฐินด้วยกันที่วัดนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเจริญด้วยลาภ ยศสุขสรรเสริญและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทินวัดสิเรียมพุทธาราม3 วัน อย่างไรก็อนุโมทนาด้วยจ้า ขอบคุณแอน สิเรียม